เจริญพร พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหาร ทุกๆคนทุกๆท่าน อาตมาภาพ พระครูสุมังคกิจโกศล เจ้าคณะตำบลเหล่าสร้างถ่อ เจ้าอาวาสวัดศรีสุมัง บ้านโคกสว่างตำบลเหล่าสร้างถ่ออำเภอคำชะอี วันนี้ มีโอกาส มาพูดมาพบปะกับพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหาร ทุกๆคนทุกๆท่าน ถือว่าเป็นโอกาสดี ที่ได้นำธรรมะเล็กๆน้อยๆมาบอกมากล่าว ในช่วงเทศกาล เพราะว่าเดือนนี้ถ้าจะพูดแล้ว ก็เป็นเดือนหก นะเดือนหกเราก็รู้ดี ว่าเป็นเดือนที่สำคัญ ที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา เดือนหกนี่เฮาเฮ็ดกันมาสืบกันมา เป็นเวลาสานาน 2,000 กว่าปีแล้วญาติโยมทั้งหลาย เฮาหูจักกันว่าเป็น วันสำคัญคือวันวิสาขะ วิสาขะนี่ถ้าจะพูดแล้ว เป็นวันที่มหัศจรรย์มากๆญาติโยมทั้งหลาย เฮาฮู้เฮาปฏิบัติ ตาม พ่อตามแม่สืบกันมานานแสนนาน วันหยังล่ะบัดนี้วันวิสาขะตรงกับวันประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน เป็นวันมหัศจรรย์อันยิ่ง <coughs> เพียงแต่ต่างวาระต่างปีแค่นั้น แต่วัน เดียวกันก็คือเดือนหกเพ็ง ญาติโยมสาธุชนชาวจังหวัดมุกดาหารรู้ดี สนั่นที่เฮาปฏิบัติ สืบกันมา ถ้าสิเว้าแล้ว พระพุทธศาสนาน่ะ เป็นศาสนาที่มีความเมตตาสูง และเป็นศาสนาที่เก่าแก่อีกศาสนาหนึ่ง ญาติโยม และวันวิสาขะ เราก็ยังได้รับยกย่อง เมื่อปี พุทธศักราช 2542 ตรงกับวันที่ 15 เดือนธันวา ปี 42 องค์การสหประชาชาติ ประกาศให้วันวิสาขะเป็นวันสำคัญ แห่งโลกทั้งหลาย สนั่นเฮาหูแล้วว่าวันสำคัญแบบนี้ เฮาก็ต้องประพฤติปฏิบัติสืบเนื่องกันมา กิจกรรมในวันวิสาขะแต่ละท้องถิ่นแต่ละท้องที่ก็เฮ็ดบ่คือกัน ต่างกัน แต่จุดหมายปลายทางหรือว่าจุดประสงค์นั้นไปในทางเดียวกันหมดเลยญาติโยมฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ฟังได้เบิ่งได้ชม ทั้งสื่อต่างๆเกี่ยวกับกิจกรรมวันวิสาขะนี้ ชุมชนต่างๆเฮากับประพฤติปฏิบัติหนึ่งแหละ ไหว้พระรับศีล สมาทานศีลห้าหรือศีลอุโบสถตามความสามารถของแต่ละคน ไหว้พระรับศีลฟังธรรมเทศนา แล้วก็ ถวายสังฆทาน เท่าที่เราหาได้ เพราะว่าพุทธศาสนาเรานั้น บ่ได้บังคับไผญาติโยมทั้งหลายบ่ได้บังคับเจ้าต้องมาถือข้อยเจ้าต้องนับถือข้อย นี่แหละพระครูจึงบอกว่า พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีความเมตตา เพราะว่าเปิดกว้าง เปิดกว้างให้ทุกศาสนา เปิดกว้าง ให้เข้ามาศึกษา ศาสนาใดก็ตามเข้ามาศึกษาเข้ามาพิสูจน์เข้ามาเรียนรู้ เข้ามาได้ โดยไม่ต้องนับถือเธอจะถือศาสนาอะไรก็ได้ นะก็เลยบอกว่าเป็นศาสนาที่มีความเมตตาสูง นะเราจึงได้รับว่าวันวิสาขะเป็นวันสำคัญ วันวิสาขะเป็นวันที่ ชาวบ้านชาวเมืองชาวโลกทั้งหลายรู้ว่าเป็นวันมหัศจรรย์จนเฮาได้รับยกย่อง เป็นวันมหัศจรรย์แห่งโลกญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นแท้เฮาต้องประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในหลักในเกณฑ์ ให้อยู่ใน <coughs> ประเพณีฮีตคอง ของชุมชน นะ ให้อยู่ในฮีตในคองของชุมชนนั้นๆบ่แม่นว่า เฮาอยากเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด เฮาต้องรู้หลักรู้เกณฑ์มีหลักมีธรรมประจำจิตประจำใจแล้วก็ มีหลักมีธรรมมีกฎมีระเบียบ ถ้าเฮามีหลักมีเกณฑ์มีกฎมีระเบียบทำอีหยังกะยา สิ่งเหล่านั้นจะสำเร็จจะออกมาสวยงาม เพราะทำด้วยความตั้งใจญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นในวันวิสาขะนี้ เฮาก็ต้องประพฤติปฏิบัติในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา ของพ่อของแม่ของครูบาอาจารย์ ที่ได้กล่าวตักเตือนสั่งสอนบอกกล่าวว่าเฮ็ดแบบใดลูกหลาน นะเฮาจังสิถือฮีตถือคอง ที่พ่อที่แม่พาเฮ็ดมา หนึ่งพระครูว่าไปแล้ว เสริมขึ้นมาที่เฮาเคยกระทำก็คือ เวียนเทียน นะ การเวียนเทียนนี่ก็คือกัน ถ้าทำถูกต้องตามกฎตามระเบียบตามพ่อแม่ที่เคยสั่งเคยสอน มันก็สวยงาม มันก็เป็นบุญเป็นกุศล นะ เราก็ต้องมีหลักธรรมบ้าง รู้บ้างว่าทำยังไงเนาะจึงจะเป็นบุญเป็นกุศลในการปฏิบัติในหลักพุทธศาสนา ปัญญาเป็นสิ่งสำคัญต้องมีปัญญาเสริมนิดนึงนะปัญญากับศรัทธามันต้องมาด้วยกัน ศรัทธาถ้าสิเว้าง่ายๆฟังง่ายๆบ่ต้องแปล คันสิเปรียบกับยาก็ขึ้นยาแก้ปวดนิดนึง แต่สิ่งที่จะมาตัดสินน่ะคือ ปัญญาได้ญาติโยมชาวจังหวัดมุกดาหารเฮา ปัญญานี่สำคัญมากๆเป็นอย่างคือว่าสำคัญ เพราะว่าพินิจพิจารณาในการประพฤติปฏิบัติ การกระทำในวันวิสาขะ วิสาขะนี่มันสำคัญสำใดศึกษามาเท่าใดบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ นะ แต่ละคนนะมันรู้ต่างกันแต่ละคนมันรู้ไม่เท่ากันนะแต่ว่าการปฏิบัตินั้นเราก็ปฏิบัติตามเหตุตามข้องตามพ่อตามแม่ตามปู่ย่าตายาย ที่พาเหตุพาธรรม แต่ละชุมชนเฮาก็เฮ็ดบ่ได้คือกันเด้นะบ่คือกันแต่คือพระครูเว้าละจุดหมายปลายทางหรือว่าจุดประสงค์ ก็เพื่อแสดงออก ซึ่งคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เพิ่นมีเมตตาต่อแท้เฮา หนึ่งเพิ่นเป็นผู้มีบริสุทธิ์ที่คุณนะเฮาก็ต้องปฏิบัตินบน้อม เคารพยำเกรงสองเพิ่นเป็นผู้มีมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง มีความเมตตาอันสูงส่ง นี่พระครูจังว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ไม่บังคับ เป็นศาสนาที่ทุกคนเข้ามาศึกษาได้ เป็นศาสนาที่ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้มาพิสูจน์ได้ พระพุทธเจ้าบ่ได้บังคับว่าเจ้าจงนับถือข่อยข่อยให้ศีลหาไปแล้ว เจ้าต้องปฏิบัติบ่แม่นแบบนั้นญาติโยมทั้งหลายนะถ้าเราคิดว่าอย่างศีลห้า เราคิดว่ามันดี ปฏิบัติแล้วมันได้ผลได้ประโยชน์ไม่เสียหาย เราก็นำไปประพฤติปฏิบัตินะ ถ้าเราดูแล้วมันไม่ดีมันไม่เหมาะสมเราก็ไม่ต้องปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไร นี่แหละพระครูจึงบอกว่าเป็นศาสนาที่มีความเมตตาสูงส่งมากๆญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นในเทศกาลวันวิสาขะที่จะมาฮอดบ่หึงบ่นานมื้อนี้ก็เก้าค่ำแล้วเดือนหกนะอีก 4-5 มื้อก็ฮอดเนาะนะญาติโยมทั้งหลายทำยังไงล่ะยุคนี้สมัยนี้เราก็รู้ดีว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเรามันไม่ค่อยสงบเท่าไหร่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ แต่เฮาก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้ละฮีต12ของ14ฮีตพ่อฮีตแม่พาเฮ็ดพาทำในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็คือวันวิสาขบูชาวันเพ็ญเดือน6ญาติโยมทั้งหลายบ่แม่นว่าเหตุการณ์บ้านเมืองมันบ่สงบมีโรคภัยไข้เจ็บแล้วพากันเสยบ่แม่นใด เฮาต้องเฮ็ดต้องทำเพราะว่าเป็นมรดกตกทอดมาจากพ่อจากแม่ จากปู่ย่าตายาย มาหลายพันปีนะ หลายพันปีก็ 2,000 กว่าปีมาแล้วที่เฮาเฮ็ดมา แต่เฮาก็ต้องรู้จังใด รู้ว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันมันเป็นจังใดแน่เฮาก็ต้องทำตามกฎตามระเบียบให้มันเหมาะสม ให้มันสมกับเหตุกับการที่เราทำญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นวิสาขะปีนี้เฮาก็ต้องเฮ็ดคือเก่า วางแผนไว้ว่าเฮ็ดจังใดจังสิเหมาะสมกับเหตุการณ์ปัจจุบันนะเฮาต้องมีหลักธรรมะมาผสมประสานก็คือปัญญานี่แหละไม่ต้องเอาอะไรมากมาย เอาปัญญานี่แหละมาตัดสินเหมาะสมแล้วทำได้นะไม่ใช่ว่าโรคภัยไข้เจ็บมันมาวุ่นวายเสยบ่แม่นได้บ่แม่นเราต้องทำสิเพราะเราเคยทำมาแล้วปู่ย่าตายายสอนมาแล้วสอนยังไงเพิ่นพาเหตุพาทำนั่นแหละคือเพิ่นสอนนะ คือเพิ่นสอนคือเพิ่นพาไปพาเหตุฉะนั้นเฮาทั้งหลายต้องปฏิบัติต้องทำในสิ่งเหล่านั้นให้เหมาะให้ควรให้เหมาะให้สมในวันวิสาขะนะทำบุญตักบาตรนะฟังธรรมเทศนา เวียนเทียน นะเวียนเทียนฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่อาตมามีโอกาสมาเว้ามาจา <coughs> มาฝากกับพี่กับน้องให้ทำให้เฮ็ดให้ปฏิบัติบ่แม่นเสยบ่แม่นเด้อย่าไปเสยแบบนั้นนะบ่แม่นถ้าผู้ใดเสยแสดงว่าคนนั้นประมาทประมาทในฮีตในคองประมาทในหลักคำสอนในพุทธศาสนาเฮา ฉะนั้นญาติโยมชาวจังหวัดมุกดาหารเฮาต้องรู้ต้องปฏิบัติฝากกับญาติกับโยมนะ ฉะนั้นที่อาตมามาพูดมากล่าววันนี้ก็คงไม่มากคงไม่น้อย กิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นได้ที่ลืมไม่ได้ก็คือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารที่คิดจัดกิจกรรมลักษณะนี้ขึ้นมา ถือว่า เป็นความคิดอันดีถ้าไม่มีสำนักงานวัฒนธรรมกิจกรรมอย่างนี้ก็คงจะไม่มีไม่เกิด ญาติโยมทั้งหลายผู้ใดมีความคิดดีๆเฮาก็ซอยกันพัฒนาเสริมแต่งนะไปเรื่อยๆให้มันดีให้มันมีคุณธรรมฉะนั้นอาตมาต้องขอขอบบุญขอบคุณวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารพร้อมกับคณะเจ้าหน้าที่ที่ คิดกิจกรรมลักษณะนี้ขึ้นมา ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ขออ้างเอาซึ่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณโยมเคารพนับถือ พร้อมกับองค์หลวงพ่อกำไลชัยมงคลที่อยู่ด้านหลังของอาตมา จงมาปกปักรักษาญาติโยมชาวจังหวัดมุกดาหาร จงพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย นึกคิดสิ่งใดถ้าบ่ผิดศีลผิดธรรม บ่ผิดกฎหมายบ้านเมืองขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จพลันจงสำเร็จพลันทุกประการด้วยเทอญขอเจริญพร